สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาดูวิธีจับโปเกมอนหายากกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Starter ธาตุไฟนะครับต่างๆ จากแต่ละ gen Starter ธาตุพืชแต่ละ gen นะครับ แล้วก็ Starter ธาตุน้ำแต่ละ gen ด้วยนะครับ แล้วในตอนท้ายเนี่ยก็จะแถมให้ด้วยนะครับ วิธีการจับ Pikachu กับ Eevee นะครับ ก็คือจะบอกวิธีจับ Starter ครบทุก gen เลยนั่นเองนะฮะ ก่อนที่เราจะไปจับ Starter กันนะครับ มันมีหนึ่งสิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมตัวก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของการที่เรามี National Dex นะครับ แปลว่าเราก็ต้องเล่นเกมจบแล้ว แล้วเราก็ต้องเห็นโปเกมอนครบทุกตัวแล้วนั่นเองนะครับ กว่าเราจะสามารถใช้ฟีเจอร์ในการจับ Starter ได้ สิ่งที่เราต้องทำกันนะครับ ก็คือใช้ฟีเจอร์ของ Grand Underground เนี่ย เพื่อทำให้โปเกมอน Starter โผล่มาได้มากขึ้นนะครับ ถ้าเราเอา Statue หรือว่ารูปปั้นเนี่ยธาตุไฟเนี่ยมาไว้ใน Secret Base เราเยอะๆนะครับ แล้วเราคุยเนี่ย เขาก็จะบอกว่าโปเกมอนธาตุไฟอาจจะออกมาได้มากขึ้นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะแปลว่าทำให้เรามีโอกาสเจอโปเกมอนธาตุไฟมากขึ้นใน Underground นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ไปดูกันเลยครับ ถ้าเราดูจากแผนที่จริงๆนะครับโปเกมอนธาตุไฟเนี่ยมันจะอยู่ในแผนที่ที่เป็นสีแดงหรือว่าเป็นลาวานะครับ ผมว่าที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือ area ตรงทางด้านบนขวาสุดนะครับ ซึ่งเราจะเข้าไปได้หลังจากที่เราเล่นเกมจบแล้วเท่านั้นนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ไปตรงนั้นกันเลยก็แล้วกันนะฮะ ไปที่ area ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกครับ ต้องเล่นเกมจบแล้วเท่านั้น แล้วก็ต้องเห็นโปเกมอนครบทุกตัวในโปเกเด็กเท่านั้น เราถึงจะสามารถ unlock feature National Dex แล้วก็มาที่ตรงนี้ได้นะ ทีนี้เนี่ยพอมาถึงตรงนี้แล้วนะ เราก็ใช้ฟีเจอร์ขุดครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องวิ่งไปนะครับ ห้องที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือห้องใหญ่สุดตรงกลางนี่นะครับ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะสามารถใช้ห้องนี้ได้เหมือนกันนะครับ จริงๆ ห้องอื่นก็สามารถมีโปเกมอนไฟได้ แต่ว่าสาเหตุหลักที่ผมให้ใช้ห้องนั้น เพราะว่ามันเป็นห้องที่มีห้องที่ใหญ่ที่สุดทำให้มีโอกาสในการเจอโปเกมอนได้เยอะมากนะครับ คือเข้าทีนึงเนี่ยเราจะเจอโปเกมอนได้หลายตัวมากกว่าทำให้เรามีโอกาสในการเจอ Starter มากกว่านั่นเอง วิ่งไปครับ นี่นะครับ เราก็อยู่ในห้องใหญ่แล้ว ทีนี้เนี่ยเราก็พยายามวิ่งไปตรงกลางนะครับ เป็นที่ที่โปเกมอนเกิดได้เยอะสุดครับ นี่ครับพูดไม่ทันขาดคำครับ เจอแล้วหนึ่งตัวนะครับ ทอชิก อย่างที่ผมบอกครับ สาเหตุที่ผมเจอโปเกมอนไฟเยอะ เพราะว่าผมมี statue โปเกมอนธาตุไฟนะฮะทำให้โปเกมอนไฟออกมาได้ง่ายมากกว่า หรือว่าถ้าเราอยากจะเล่นให้มันเยอะกว่านั้นนะครับ เราเอาโปเกมอนที่มี ability Flash Fire มาไว้ด้านหน้าด้วยก็ได้นะครับ มันจะเป็น ability ที่ดึงดูดโปเกมอนไฟให้ออกมามากขึ้นนะครับ โอกาสในการเกิดของ Starter เนี่ยเหมือนจะเท่ากันนะครับ ซึ่งก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันก็ขึ้นอยู่กับดวงนั่นเองนะครับ ว่าเราจะเจอโปเกมอนตัวไหนก่อนนะครับ แต่ว่าเวลาเราเช็คเนี่ยเราก็เช็คด้านริมด้วยก็ดีนะครับ บางทีมันก็มีโปเกมอนออกมาเหมือนกัน แล้วถ้าเราเช็คเสร็จแล้วเราไม่เจอเนี่ย เราก็แค่เข้าไปแล้วก็ออกมาใหม่อีกรอบนะฮะ นี่ครับ เจอโปเกมอนใหม่ครับ ชิมชา ก็เมื่อกี้ผมจับชิมชาได้แล้วนะ ต่อไปเนี่ยเราก็แค่เดินวนดูในห้องใหม่อีกรอบแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวมันก็จะเจอโปเกมอนอีกเรื่อยๆครับ นี่ครับเจออีกตัวแล้วครับซินดาควิลเนี่ย อย่างที่เห็นครับมันไม่ได้หายากนะครับ แต่ว่าถ้าเราหาไม่ได้เราก็วิ่งเข้าวิ่งออกห้องไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอโปเกมอนที่เราต้องการ และถ้าอยากจะมั่นใจว่าเราจะจับได้จริงเนี่ยก็ save ก่อนวิ่งเข้าไปเจอโปเกมอนเนาะ ตอนนี้เนี่ยผมก็กลับมาใน Secret Base ของผมนะครับ แล้วผมก็เอา Statue โปเกมอนพืชมาวางไว้เต็มเลยนะครับ ถ้าเราไปดูเนี่ย มันก็บอกว่าเราก็จะมีโอกาสในการเจอโปเกมอนธาตุพืชเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้ามาดูแผนที่นะครับ โอกาสที่เราเจอโปเกมอนธาตุพืชเนี่ยมันก็มีหลายที่นะครับ ไปที่ไหนก็ได้ที่มันเป็นสีเขียวนั่นแหละครับ เราก็เจอโปเกมอนพืชแล้ว แต่ว่าที่ผมคิดว่าน่าจะเจอได้ง่ายสุดนะครับ ก็คือพื้นที่ใหญ่ๆเช่นเดิมนะครับ อยู่ทางด้านล่างซ้ายของแผนที่นั่นเองนะครับ เราก็จะไปกันเลยนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองซันเกนทาวน์นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ ท่า นี่ครับไป Grand Underground กัน ทีนี้เนี่ย area ไหนก็ได้เลยครับที่เป็นสีเขียวอ่ะ เขียวแบบทุ่งหญ้าครับ แต่เพื่อให้ทุกคนแบบเจอได้ง่ายนะ เดี๋ยวผมจะพาไป area ใหญ่แล้วกัน เดี๋ยวผมตัดไปตรงนั้นเลย นี่ครับผมยังไม่ไปถึง area ใหญ่เลยนะ ระหว่างทางเนี่ยผมก็เจอชิโกริต้าแล้วครับ แต่เดี๋ยวผมจะไป area ใหญ่ต่อให้ทุกคนแล้วกัน ตอนนี้ผมอยู่หน้า area ใหญ่สีเขียวแล้วนะครับ เข้าไปเลยฮะ ลองเดินสำรวจดูก่อน โปเกมอนเขาก็สีเขียวเนาะ มันก็จะเดินดูยากหน่อย นี่ครับทุกคนผมเจอโปเกมอนแล้ว1ตัวนะครับ วิ่งเข้าวิ่งออกประมาณ 3-4 รอบนะครับ ผมก็เจอบอบแบซอแล้ว นี่ครับ จับบอบแบซอได้แล้วครับ ทุกคนผมเจอตัวที่3และเทรโก้ วิ่งเข้าวิ่งออกประมาณผมว่าเป็น10รอบอะเอาจริง แต่อย่างที่บอกครับ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับดวงอย่างเดียวเลยครับ เพราะว่ามันมีโอกาสในการออกมาเท่ากันนะ เทรโก้นี่หายากนิดนึงครับ ไม่ได้หายากเพราะว่ามันออกยากนะ หายากเพราะว่าตัวมันบางมากเลย แล้วแถมมันสีมันกลืนกับพื้นที่อีก บางทีแบบอาจจะมองข้ามได้ง่ายๆครับ จับเทรโก้ได้แล้วครับ ก็เนี่ยนะครับ ในเวลาจริงที่ผมอัดวิดีโอนี้อยู่นะ ผมใช้เวลาประมาณ 20 กว่านาทีนะครับ ถึงจะเจอครบ 3 ตัวนะฮะ ตัวที่ 4 เนี่ยผมยังไม่เจอนะ แต่ว่าถ้าผมวิ่งเข้าวิ่งออกเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวมันก็เจอเองครับ เหมือนเดิม โปเกมอนน้ำนะครับ นี่ครับ โปเกมอนน้ำจะออกมามากขึ้นครับ ทีนี้ก็แผนที่นะฮะ โปเกมอนน้ำออกมาตรงไหนครับ ให้ทายก็คือพื้นที่ที่มีน้ำเยอะๆเนาะ ตอนนี้ผมมาอยู่ห้องซ้ายสุดจากด้านกลางนะครับ มันเป็นห้องแบบ2สีอย่างเงี้ยครับ ชื่อว่า Stillwater Cavern นะครับ สาเหตุที่มาห้องนี้เพราะว่าโปเกมอนเขาเยอะดีครับ น่าจะมีโอกาสเจอเยอะหน่อยนะฮะ ที่นี่เนี่ยมันมี Starter หญ้ากับ Starter น้ำนะครับ ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็ อาจจะเจอทั้ง2ตัวก็ได้ คือความตลกของ statue น้ำก็คือโปเกมอนธาตุน้ำในเกมนี้มันเยอะมากครับ ต่อให้เราเพิ่มโอกาสในการเจอแล้วเนี่ย เราก็อาจจะไม่เจอก็ได้ เนี่ยเจอเทรโก้เฉยเลย ทุกคนครับผมเจอ Starter ธาตุหญ้าเต็มเลยครับ ทั้งๆที่ผมใช้ statue น้ำอยู่ฮะ แถมเป็นตัวที่ผมเมื่อกี้หาไม่ได้ด้วยนะ เมื่อกี้หาตั้งนานนะกว่าจะหาเจอ พอมาอยู่ที่นี่คือโผล่มารัวๆเลยฮะ โปเกมอนน้ำตัวแรกของผมครับ โทโทดาว วิ่งเข้าวิ่งออกประมาณ 3-4 รอบครับ จับได้แล้วครับ ต่อไปก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเจอตัวที่เราต้องการ ตัวที่2ครับ เต่า จับได้แล้วครับ ตัวที่3และตัวสุดท้ายครับ อย่างที่เห็นนะครับทุกคนผมใช้เวลาประมาณแบบชั่วโมงหนึ่งอะครับ สามารถจับ Starter ได้ครบทุกธาตุเลยนะครับ แล้วก็ทุกตัวทุก generation เลยด้วยซ้ำ ทีนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทุกคนแล้วครับว่าเรามี statue แต่ละชนิดหรือว่าแต่ละ type เยอะแค่ไหนนะครับ ยิ่ง statue เราเยอะเนี่ย เราก็จะมีโอกาสในการจับเยอะมากขึ้นนะครับ แต่ต่อให้ไม่มีเนี่ยก็เหมือนที่เห็นในวิดีโอนะครับ ไม่มี statue บางตัวเนี่ย Starter ก็ยังออกมาได้นะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจหรือว่าไม่ต้องกังวลใจไปก็ได้ครับ ทีนี้เนี่ย สำหรับ Pikachu กับ Eevee นะครับ ถ้าไปที่ Town Map เรามาที่เมืองนี้ครับ Hearthome City ทีนี้เราก็ลงไปด้านล่างของเมืองนะครับ มาทางประตูอันล่างอันแรกนะครับ เมืองนี้มันมีทางออกหลายทาง แล้วก็ลงไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับ ตึกนี้ แล้วก็ไปด้านหลังเลยครับ Trophy Garden ครับ ที่ Trophy Garden เนี่ยมันจะมีโปเกมอนอยู่หลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งตารางโปเกมอนที่อยู่ในนี้ให้ ซึ่งมันก็มีอยู่หลายตัวครับ เราจะทำยังไง วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ เอาโปเกมอนตัวแรกสุดเนี่ยนะฮะ ที่มีเลเวลประมาณ 18 สังเกตนะครับว่าแชนซี่ผมเหลือเลเวล18 อยู่ ทำไมต้องเลเวล18 ครับ เพราะโปเกมอนในที่นี้เนี่ยมันมีอยู่ประมาณ 5-6 ตัวนะฮะ ส่วนมากเลเวล16 กับ 17 ถ้าเราใช้แชนซี่บวกกับการใช้ไอเทมที่เรียกว่า Super Repel นะครับ เราก็จะมั่นใจได้ว่าโปเกมอนที่จะออกมาเจอเราเนี่ยมีแค่เลเวล18 เท่านั้น ก็แปลว่าโอกาสในการเจอ Pikachu เราก็คือสูงมากๆครับ เกือบ 100% เลยนะฮะ เจอแล้วครับ Pikachu
Pikachu.
Pikachu จริงๆแล้วจับได้ตั้งแต่ตอนต้นเกมเลยนะ ใช้วิธีนี้เนี่ยจับได้เลยครับ ขอแค่เรามีโปเกมอนเลเวล18 เนี่ยเราจับได้เลย ไม่ต้องมี National Dex ไม่ต้องเคลียร์เกม โอเคครับ ทีนี้เนี่ยมี Pikachu แล้วมี Starter แล้วต่อไปเหลือแค่ Eevee นะ Eevee เนี่ยหลังจบเกมเนี่ยเราก็จะเจอตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ต้องมานั่งลุ้นอีกนะว่าจะเจอหรือเปล่าเพราะโปเกมอนมันเยอะมาก วิธีที่ดีกว่าครับคือ Town Map ฮะ ไปที่เมือง Hearthome เหมือนเดิมครับ ทีนี้อยู่ Hearthome แล้วนะ ไปบ้านข้างๆนี่เลยครับ พอจบเกมแล้วเนี่ย คนคนนี้เขาจะมานั่งอยู่ครับ เบเบ้ฮะ สวัสดี อ๋อ ฉันเห็นเธอที่ไหนเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ เธอคือคนที่สู้กับคนที่จูบิไลท์นี่นา เธอเป็นคนเก่งนะ อยากได้ Eevee ไหม โอเคครับ ได้ Eevee แล้วครับ โอเคครับ ทีนี้เนี่ย ผมเปิด box ให้ดูใหม่อีกรอบ ตอนนี้เราก็มี starter ครบทุกตัว มีทั้ง Eevee กับ Pikachu แล้วนะ ที่เหลือเนี่ยเราเอาไปเลี้ยงแล้วก็เอาไป breed ให้มันออกไข่ แล้วก็ใช้ได้ไม่จำกัดเลยใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็สบายแล้วเนาะ โอเคครับ วิดีโอนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับ วิดีโอสั้นๆนะครับ แต่ว่าผมอัดมาเป็นชั่วโมงเลยเหมือนกัน เพราะว่าต้องวิ่งหาโปเกมอนแต่ละตัว ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะ แล้วถ้าอยากได้คอนเทนต์แนวนี้อีกก็ติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ